ทุกคนเรามาเจอตรงกิ่งดกนะคะ อุ้ย เหลืออีกสักอาทิตย์หนึ่งก็มาเก็บแล้วค่ะเนี่ยให้มันสุกกว่านี้นิดนึงนะคะ อีกหนึ่งภารกิจแรกเลยนะคะที่ถ้าเราเริ่มอยากที่จะเก็บบลูเบอรี่ขายนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือเราต้องหาป่าก่อนค่ะ นี้นะคะเราก็จะมาชวนเพื่อนๆนะคะ ดูอุปกรณ์ในการเก็บบลูเบอรี่นะคะ ทุกคนมันมีไม่เยอะค่ะทุกคน อย่างแรกเลยนะคะ ที่เราติดรถประจำเวลาออกป่านะคะ ก็คือคุถังค่ะ ครุถังแล้วก็
Mun sukat ihan likaisia.
ที่ตักเนี่ยค่ะเนาะทุกคนเนาะที่ตักเนี่ยซื้อมาใหม่แล้วนะคะ ทุกคนเพราะว่าอันเล็กมันมันหักนะคะ ปีที่แล้วนะคะ นี่คือราคาคือตัวที่เราลงทุนนะคะ แล้วก็มีคุถังเนาะนี่ใส่ขนมมากินเล่นนะคะ
Heli, ota sen tonne mukaan.
หลังจากนั้นนะคะ เราก็มี ตัวนี้ค่ะทุกคนตัวนี้คืออะไรพี่เพลง
ตะแกรง
ตะแกรงทำความสะอาดนะคะ ทุกคนเนาะราคายังติดอยู่เลยค่ะ ทุกคนสามยูโรสี่ยูโรอู้ขึ้นรานะคะเนี่ยค่ะแล้วก็นู่นค่ะทุกคนบูทจำเป็นมากๆนะคะ ในการเข้าป่าเนาะต้องใส่รองเท้าบูทนะคะ ก็อย่างแรกนะคะ เราจะต้องมาดูป่าบลูเบอรี่ก่อนว่า มันมีพอเก็บไหมนะ คะ
Äiti, tuolla ampiainen.
จ้าตุลาตันเนี่ย ป่าบลูเบอรี่ถามว่าหายากไหม มันก็ หาไม่ยากค่ะทุกคนแต่ถามว่ามีป่าดกพอที่เราจะ
Äiti, anna mulle mustikka.
เก็บขายได้ไหมนะคะ ตัวนี้น่าจะ
Äiti.
ยากมากกว่าค่ะทุกคน
Äiti, sä annoit äsken tää mustikka, äiti.
อือหือ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็โอเคอยู่เนาะแต่มีแค่
Mimes.
นิดเดียวนะคะ ทุกคนมีไม่เยอะนะคะ
Äiti.
เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ทุกคนถือว่าปีนี้ ตตัวนี้เป็นป่าใหม่เลยนะคะ ทุกคนปีที่แล้วไม่เคยมาเก็บนะคะ ตรงนี้จะสุก ตักได้แล้วค่ะ ทุกคนเนี่ยตักได้แล้วนะคะ แต่ วันนี้เรามาดูมาหาป่าอีกป่าหนึ่งไว้นะคะ เพราะว่า ป่าที่เราเคยเก็บมันไม่ดกค่ะ ตรงนี้ตรงนี้ดก ตรงนี้ดก เดี๋ยวยกให้ดูก่อนค่ะ นู่น ดกใช้ได้นะคะ แต่สุกไม่เท่ากันค่ะทุกคนอุ้ยมีลูกเขียวลูกดำค่ะ เนี่ยความยากมันอยู่ตรงนี้แหละค่ะ พอเวลาเราเก็บลูกเขียวกับลูกดำ นี่ลูกดำก็แตกเละนะคะ มันก็เลยทำให้การทำความสะอาดบลูเบอรี่ยากไปได้อีกค่ะทุกคน อุ้ยตรงกิ่งนี้ก็เยอะทุกคนมาดูกิ่งนี้ค่ะ ตายแล้วมันสุกใกล้จะหมดแล้วแสดงว่า อุ้ย นู่นงามมาก งามงามงาม กิ่งนี้ดกค่ะ ดกดกดกขอให้ดกดก อืมน้องตูรี่ไปแล้วนะคะ เมื่อกี้ไปกินข้าวกับ อ่าพี่เพลงแล้วนะคะ พี่เพลงเตรียมปูเสื่อแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ มันเก็บได้แล้ว โอ้ยขอให้ดกๆอย่างนี้สักสามสี่ที่เนาะ ไว้ ตรงนี้ก็ดำเมี่ยมเลยค่ะเดี๋ยวเปิดดูสักหน่อย อืม โอ้ยยังไม่ยังไม่โอเคยังไม่โอเคเท่าไหร่ยังไม่ค่อยดกนะคะทุกคนเนาะทุกคนภารกิจตามหาป่าบลูเบอรี่ของเรานะคะ ตอนนี้ขอบอกเพื่อนๆว่าเรามาเจอป่าใหม่แล้วค่ะทุกคน ป่า ค่อนข้างดกมากๆรู้สึกดีใจที่ขับรถมาที่ป่านี้นะคะเพราะว่าปีที่แล้ว เราขับผ่านตลอดเลยนะคะมันอยู่ใกล้ๆทางที่ ไปส่งน้องตูลี่ไป daycare ทุกวันค่ะทุกคน อาทิตย์หน้าเราจะเก็บค่ะ เนี่ยค่ะอาทิตย์หน้าเราจะเก็บค่ะ ต้นเล็กๆแต่ถือว่าดกนะคะลูกก็ ไม่ถือว่าใหญ่มากแต่ก็ไม่ถือว่าเล็กมากนะคะทุกคน เยอะไหมลูก อุ้ย มันเป็นดกๆลูกใหญ่ๆนะคะ เนี่ยค่ะ ทุกคนเรามาเจอตรงกิ่งดกนะคะ อุ้ย เหลืออีกสักอาทิตย์หนึ่งก็มาเก็บแล้วค่ะเนี่ยให้มันสุกกว่านี้นิดหนึ่งนะคะ อือฮึอุตส่าห์ขับรถตามหาแบบว่า <laughs> ขับมาหลายกิโลมากๆนะคะทุกคนขับอ้อมไปอ้อมมาที่จริงป่ามันก็อยู่ไม่ไกลนะคะ ทุกคนเรามาเจอเห็ดเหลืองกันค่ะ หลังจากที่เรามา สำรวจป่านะคะอู้เดี๋ยวต้องต้องเรียกพี่เพลงให้มาเอา เอ้ยให้เอาถังมาแล้วนะคะ เอ๊ะเรามีดเราก็เอาออกแสดงว่าวันนี้เรายังไม่ได้ตัดขาแน่นอนเดี๋ยวขอเก็บเห็ดเหลืองก่อนนะคะทุกคนมีอยู่ซุ้มหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะเดินหาต่อเรื่อยๆเผื่อจะมีอีกค่ะ เนี่ยค่ะ โอ้ยมันแห้งมากๆ ดูลี่เห็นเห็ดหรือยังลูก เนี่ยค่ะก็เป็นป่าติดถนนนะคะทุกคนก็ได้ได้ยินเสียงรถสัญจรไปมานะคะ ตูลี่อย่าเหยียบเห็ดแม่นะลูกนะน้องก็ใส่บูทมานะคะป่านี้ป่าค่อนข้างแห้งนะคะทุกคนดูเห็ดค่ะ เห็ดเหลืองนะคะ เนี่ยเมื่อกี้โทรหาพี่เพลงให้เอาโอ้เราเจอเจอน้องกำลังงามแต่ เดี๋ยวเอาไปแกงค่ะวันเนี้ยเนี่ยเนาะ เนี่ยค่ะ ได้เห็ดได้เห็ดอยู่ อืมเนี่ยค่ะ
ไม่รู้
นี่ อุ้ยงาม
นี่เห็ด
พี่เพลงกำลังคุยโทรศัพท์กับยายอยู่นะคะทุกคนเนาะ ยายมองเห็นเห็ดไหมยาย
มองเห็นเปล่า
มองเห็นเห็ดไหมเห็ดเห็ดพอ ห้าหกดอกนี่ก็เอาไปแกงแกงได้แกงอ่อมได้นะคะ ทุกคนเนาะ
เห็ดสีเหลือง
เห็ดมันปูยายเห็ดมันปู เห็ดมันปูฝรั่ง อืม
Äiti,
เนี่ย
แม่นี่อะไรอ่ะ
ไหนลูกก็เห็ดเหมือนกันนะลูก
Siemeniä. Sauva.
<laughs> ตู้ อุ้ยตู้ลิ อือหือ แล้ว
Siinä on mutta siemeniä.
อ๋อใช่เสียนี่ลูก อืม ว้ายโยนเบาๆลูก
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right?